เขาก็หันมาคุยกับแม่ว่าลูกพี่คนไปไหนคะแม่ก็แบบว่าพี่มีลูกคนเดียวเขาก็บอกไม่วันมาหนูเห็นพี่มีแฝดคือน้องมีแฝดในโรงแรมอะ
ถามจริงๆถามจะๆเลย แม่ปูเป้ว่าผีมีจริงไหม ตกใจ
เมื่อวานตอนที่เล่าเราบอกไปด้วยว่าเราไม่กลัวเป็นไงล่ะคือว่าเมื่อคืนนี้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โหแม่ปูเป้ทำไมวันนี้น่ากลัวจังอะ
เรากำลังจะ Halloween กันแล้ววันนี้นะคะแม่ก็เลยจะมาทำวิดีโอที่หลายๆคนน่ะถามหามา นั่นก็คือวิดีโอ
เล่าเรื่องผี
เล่าเรื่องผ
แต่เวลาทำไม่ค่อยมีคนดู
<laughs>
<laughs> จะบอกว่าแม่ปูเป้เนี่ยอยากจะเล่าเรื่องผีมากแต่พ่อเนี่ยกลัวไงแม่ปูเป้เจอมาแต่ละเรื่องที่พ่อได้ยินนะสยดสยอง
แล้วก็เจอในบ้านเรื่องหนึ่งอ่ะเจอในห้องนี้ โอ้ยขนลุกปะล่ะเราห้องนี้แต่ไม่เคยเจอจำได้ไหมล่ะเรามาเริ่มเรื่องที่ไม่อยู่ในบ้านก่อนดีกว่าแต่ก็เจอกันเองถึงจะไม่อยู่ในบ้านนะคะเราก็เจอค่ะเป็นเรื่องที่เราอะไปทริปร่วมกับหลายๆคนแต่ละเพจที่ไปใช่ไหมคะไม่ได้รู้จักกันแม่ก็เลยไม่ค่อยได้คุยไงเราก็จะคุยกับคนที่เราสนิทรู้จักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้เราก็เดินทางอยู่กันหลายวันเลยอะเปลี่ยนหลายโรงแรมอยู่หลายวันแล้วพอดีว่าโรงแรมสุดท้ายอะหลอนมากที่โรงแรมไม่ได้เจออะไรค่ะ
เออ
แต่ประเด็นก็คือว่าพอเราจากโรงแรมพอขึ้นรถตู้ตอนนั้นอะไปขึ้นยังไงไม่รู้ขึ้นร่วมกับอีกเพจนึง
เออ
พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราก็คุยกันแบบเรื่องน่ากลัวของโรงแรมไงว่าแบบเฮ้ยโรงแรมน่ากลัวเนาะอย่างนั้นอย่างนี้
โรงแรมน่ากลัวอย่างงู้นงี้
เนี่ยนอนไม่หลับเฌอแตมนอนไม่หลับอะไรเงี้ยก็พูดกันอะไรเงี้ยเราก็อยู่ดีๆน้องผู้หญิงคนนึงอะที่นั่งอยู่รถตู้อะค่ะแม่เห็นหน้าแหละเจอกันตั้งแต่วันแรกแหละแต่ไม่เคยคุยกันเลยนี่คือวันสุดท้ายเขาก็หันมาคุยกับแม่ว่าลูกพี่คนไปไหนคะ แม่ก็แบบว่า พี่มีลูกคนเดียวเขาก็บอกไม่วันมาหนูเห็นพี่มีแฝดคือน้องมีแฝดเขาพูดอย่างนี้เลย
เออนี่พ่ออยู่ด้วยนะ
ขนลุกอะเราคือเราไปกับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงด้วยคือมีร้อยแก้วแม่ก็บอกว่าร้อยแก้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฌอแตมเขาเล่นกับพี่ร้อยแก้วตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกไม่ใช่ร้อยแก้วหนูรู้จักแต่คนนั้นไม่ใช่คนที่มาด้วยอ่ะเหมือนเฌอแตมเหมือนเป็นแฝดเฌอแตมเลยแต่เขางงว่าทำไมวันนี้วันสุดท้ายแล้วอยู่ดีๆลูกพี่เหลือคนเดียวแม่ก็
ถามตอนอยู่บนรถตู้
ใช่คือ
คือเราเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันน่าจะประมาณ 2-3 วัน
เฮ้ยขนลุก ใช่ค่ะ
เขาก็จะเห็นเราตั้งแต่วันแรก
แต่ว่าไม่เคยนั่งรถตู้ด้วยกัน
เออไม่เคยคุยกัน
ไม่
จนวันเนี้ยมานั่งรถตู้ด้วยกันก็มาถามว่า
วันสุดท้าย ลูกพี่ไปไหน แล้วแบบอุ้ยแม่ขนลุกมากเลยนะแม่ก็เลยเล่าว่าแต่ตอนท้องอะพี่มี2คนแต่ว่าคนหนึ่งอะเขาเสียค่ะอะไรเงี้ย น้องผู้หญิงคนนั้นร้องไห้อะเขาน้ำตาไหลเขาบอกว่าเขาว่าเป็นคนมีเซนส์เราเป็นคนที่แบบเขาเห็นเวลาเขาไปไหนอะไรเงี้ยแล้วที่เขาร้องไห้คือเขาตกใจว่าแบบที่เขาเห็นวันแรกอะแบบว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยส่วนแม่ก็ขนลุก <laughs> ขนลุกเลยอะ ตอนนั้นก็เลยทำให้เราอึ้งๆนะเพราะว่า ใจหนึ่งก็รู้ว่าเฌอแตมคิดว่าแฝดเฌอแตมอาจจะไปเกิดแล้วเพราะมันต้อง8 ปีแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นปีที่แล้วก็7ปีแปลว่าก็ยังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องเขาก็ไม่น่าจะอำเราอ่ะมันไม่ได้แบบไม่ได้สนิทกันที่จะมาแกล้งมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ ไม่ได้มีเหตุผลใดๆให้มาแบบว่าพูดเล่นกับเราเลยเนาะ
ใช่แล้วทริปเนี้ยแหละค่ะเฌอแตมก็พูดขึ้นมาว่าคือทริปเนี้ยก็เรื่องนี้ใช่ไหมแต่เฌอแตมอ่ะเขาพูดย้อนไปถึงทริปหนึ่งก่อนหน้านั้นไปที่โรงแรมที่หนึ่งแม่ไม่บอกว่าที่ไหนจังหวัดอะไรภาคไหนแม่ไม่บอกโรงแรมนี้นะคะเป็นโรงแรมที่แม่เคยไปพักมาแล้วครั้งหนึ่งตอนยังไม่แต่งงานตอนยังสาวๆเลยแม่ไปทำงานก็คือไปกับเพื่อนที่ทำงาน
ภาคอะไรได้ไหม
ไม่บอก ไม่บอกเลย
เออ
แล้วแม่เจอเป็นโรงแรมที่แม่
อยู่ติดทะเลไหม
ไม่ <laughs> พออะเป็นโรงแรมที่แม่เจอหนักสุดที่เคยเจอมาในการนอนโรงแรมทั่วโลก
อยู่ใกล้ภูเขาปะ
ไม่บอก <laughs> โยขนลุกคืออันเนี้ยเหมือนแม่เคยเล่าแล้วล่ะแม่เคยเล่าในวิดีโอนึงเรื่องผีในโรงแรมว่าแม่เจอยังไงนะไม่เล่าซ้ำดีกว่าเล่าซ้ำไหมอะ
ไม่ต้องซ้ำอ่ะ
แล้วทีเนี้ยนะเจอแรงเจอหนักมากเจอจนเช้าเลยนะคะแล้วมันก็มีเหตุที่ต้องไปที่นี่เพื่อทำงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณพ่อบอกแม่ว่าต้องไปทำงานที่นี่แม่ก็บอกว่า
อีกครั้งหนึ่ง
ได้แม่พัก
หรือภาคใต้
ไม่บอก <laughs> แม่พักได้ทุกโรงแรมยกเว้นโรงแรมนี้
แล้วเป็นไง
แล้วสิ่งที่คุณพ่อตอบมาว่าก็โรงแรมนี้แหละที่จ้างงาน <laughs> เราก็เลยต้องไปนอนโรงแรมนั้นเขาก็มีการแบบตกแต่งใหม่อะไรเงี้ย แต่พอเข้าไปอ่ะทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันว่าบรรยากาศมันน่ากลัวพอเข้าห้องแล้วจนออกจากห้องเฌอแตมก็มาบอกแม่ว่าเฌอแตมกลัวแม่บอกเฮ้ยมันไม่มีอะไรแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่โรงแรมนั้นเป็นโรงแรมเดียวที่โยขอเลื่อนเตียงมาติดกันน่ะ
เหรอ
ปกติเตียงใช่ไหมถ้าเขาให้มา
โยกลัวเหรอ
ไม่รู้แต่โยบอกให้เลื่อนเตียงอ่ะ
อ๋อโยกลัวเฌอแตมตกเตียง
โอ้ยไม่ใช่โรงแรมอื่นโยก็เอาเก้าอี้มากั้นไงมีเตียงอย่างงี้ใช่ไหมปกติแม่จะนอนกับเฌอแตมเตียงหนึ่งพ่อนอนเตียงหนึ่งแล้วก็แยกกันเอาเก้าอี้มาวางตรงกลางกันแตมตกแต่โรงแรมนะพ่อบอกให้เลื่อนเตียงมาติดกันอ่ะเราก็เลื่อนเตียงมาติดกันแล้วก็นอนด้วยกัน3คนทริปนั้นแม่รู้สึกว่าไม่มีใครเจออะไรแม่ไม่เจอแล้วพ่อก็ไม่ได้เล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเจออะไรเลยอย่างเงี้ยเราย้อนมาถึงรถตู้นะวันนั้นนะหลังจากพี่น้องผู้หญิงคนนั้นพูดเรื่องว่าเห็นแฝดอะไรเงี้ยเฌอแตมก็พูดขึ้นมาว่าแม่จำได้ไหมที่เฌอแตมเคยเล่าไงว่าเฌอแตมมาโดนผีหลอกซึ่งเอาจริงๆแม่จำไม่ได้เฌอแตมก็บอกว่าคืนนั้นที่โรงแรมนั้นตอนเช้าอ่ะแม่เฌอแตมเล่าไงแม่จำไม่ได้เลยเพราะว่าแม่ยุ่งคือเหมือนเรายุ่งเคลียร์งานเราไปทำงานใช่ไหมคะจำไม่ได้เลยเฌอแตมก็เล่าย้อนให้ฟังว่าคืนที่นอนโรงแรมนั้นน่ะเฌอแตมตื่นมากลางดึกที่มาบอกแม่ เขาบอกว่าเขาพูดไม่ได้อยู่ดีๆเขากระดิกไม่ได้เขาพูดไม่ได้คือถ้าเป็นเราเราจะเข้าใจว่าคือผีอำแต่เด็กอะแตมเกิดมาไม่เคยโดนไงเขาไม่เข้าใจเขาบอกเขาคิดในหัวว่าเฌอแตมเอ้ยปากตัวเองทำไมพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เขาจะโดนอำไปอะเขาบอกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับเท้าเขาแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยแม่เชื่อ
ผีอำ เออ
100% เพราะแม่เคยโดนแบบนี้โยเราเจอที่นี่ตอนท้องจริงๆตอนท้องเราเคยเล่าโยฟังช่วงท้องอยู่อ่ะคือนอนเท้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนมีมือแล้วแม่รู้สึกเป็นมือเล็กๆด้วยนะมาแปะอย่างเงี้ยแล้วมันเย็นคือเวลาโดนมันจะเย็นน่ะ
ขนลุก
เฌอแตมก็พูดเงี้ยว่ามือเย็นๆมาจับเท้าแล้วหลังจากนั้นนะเฌอแตมกระดิกไม่ได้พูดไม่ได้ซึ่งอาการเนี้ยเราเคยเจอที่โรงแรมนี้แหละที่ตอนสาวๆอ่ะแต่แม่เจอหนักกว่านั้นคือแม่โดนทุบเตียงด้วยอะไรเงี้ยจนสุดท้ายหลุดแล้วเขาก็มาปลุกแม่แต่แม่รู้ตัวว่าลูกตื่นเหมือนเฌอแตมก็ชอบตื่นกลางดึกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแม่ก็หันไปนอนกอดอะไรเงี้ยแต่แม่ไม่รู้เราตื่นมาเขาเล่าอ่ะแม่ก็ไม่ได้ใส่ใจเองแหละจนเขามาเล่าอีกทีในรถตู้ว่าวันนั้นอะเฌอแตมเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือพอตั้งใจฟังอ่ะนางก็เล่าเป็น step แบบเนี้ยก็เลย
ก็บอกแล้วว่าเฌอแตมมาเป็นเด็กเห็นผี
นางก็มี sense ไง
เห็นมาตั้งแต่เล็กๆโอ้แล้วนี่อะไรครับแม่ปูเป้ จะเอามาทำน้ำมันพายเหรอ
ก็สร้างบรรยากาศไงเราอยู่ในช่วง Halloween น่ะ
จริงๆไม่ต้องสร้างหรอกพ่อเห็นแม่ปูเป้อย่างเดียวพ่อก็ขนลุกจะแย่อยู่แล้วแต่นั่งอยู่อย่างนี้นะ
บ้า
ห้องนี้เหมือนมีคนแอบมองอยู่ตลอดเวลา
ห้องนี้แม่เคยเจอกลางวันนี่แหละก็คือนอนตรงนี้อยู่คนเดียว ใจหนึ่งก็กลัวนะแต่ง่วงก็อยากนอนอะไรเงี้ยแล้วคอมพิวเตอร์เฌอแตมอ่ะอยู่ดีๆก็ดัง ดังขึ้นมา
ดังว่าอะไร
เราเอาจริงๆนะเราจำไม่ได้แต่เราจดไว้เพราะเราจะมาเล่า <laughs> คือแม่เจอปุ๊บแม่จดไง แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแม่นอนต่อเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะค่อนข้างชิน <laughs> จริงๆนะ
เจอจนชินแล้ว
จริงๆ
ใครจะรู้ตอนที่เรากำลังนั่งเล่าอยู่ตรงนี้ ข้างๆแม่ปูเป้ ข้างๆพ่อหรือว่าตรงนี้
หรือ
อาจจะมีคนฟังอยู่ด้วย
โยเอาจริงๆป่ะเราว่าอยู่
เอาจริงป่ะโยว่าเด็กๆที่นั่งฟังอยู่นะ
ทำไมเจอแล้ว
ก็อยู่ข้างๆเขาอะ
โย
ก็อยู่ ตกใจ
ชุดแดมตกใจ
เจอแต่โผล่มา
โยตกใจจริงเหรอ
ตกใจจริง
เอาจริงๆนะคือด้วยความที่แบบที่เจอส่วนใหญ่เป็นเด็กแม่ตอนนี้แม่ค่อนข้างมั่นใจไปเกิน 90% ว่าเป็นแฝดเฌอแตมนี่แหละที่ยังอยู่กับเราอะไรเงี้ยแล้วบางทีแม่ยืนอยู่ในครัวเงียบๆแล้วแตมมาชอบมาเงียบๆหันมาชอบมายืนเยอะ <laughs> แม่ตกใจหลายทีมากอะ
ต้องถามว่าใช่เฌอแตมหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่า
เฌอแตม
<laughs> ไม่ใช่ว่าตกใจไปแล้วอยู่ๆก็เดินมาฟับเฌอแตมกลับมาอยู่ในห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย
บ้าอย่าพูดกันดีกลัวเฌอแตมคือเฌอแตมมาบ่อยมากเลยนะคอมที่เรียนออนไลน์อยู่อะอยู่ดีๆดับอยู่ดีๆติดลำโพงดับลำโพงติดอะไรเงี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นบ่อยนะคะเป็นบ่อยมีอันนึงไอ้ที่เป่าจำได้ไหมสระว่ายน้ำอะที่กดปุ่มอะ
เป็นไง
คือมันเป็นที่เป่าสระว่ายน้ำอัตโนมัติใช่ไหมพอกดเหมือนไดร์เป่าผมอะกดปุ่มก็จะฟู่อะไรเงี้ย
เออ เออ มันก็เป่าลมให้เองอัตโนมัติ
ใช่พอกดปิดมันก็ปิดแล้วแม่เดินถือมาแม่ก็มาวางที่โต๊ะปุ๊บ
เออ
แล้วแม่กับเฌอแตมก็แยกย้ายกันอยู่ดีๆมันก็ฟูขึ้นมา แล้วก็วิ่งมาเฮ้ยอะไรอะแล้วก็
ใครกด
ใครกดเฌอแตมเหรอแม่เหรออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แยกย้ายแป๊บนึงมันก็ฟูอีก เป็นอย่างนั้นอะ3 รอบได้แล้วโยอยู่ข้างบนจนคุณพ่อลงมาก็แบบกลัวแล้วแม่ก็จะกลัวโยอยู่ดีมันก็ฟูก็ฟูอะไรเงี้ย พ่อไม่ได้สนใจเลยหรอกพ่อก็เดินเข้าห้องไปแม่กับแตมก็แยกย้ายก็คงจะจบแล้วอะไรเงี้ยแบบเดียวมันฟูอีกอะก็วิ่งแล้วก็ถือไปให้พ่อดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากอันสุดท้ายอะค่ะหลังจากอันนั้นอะแม่ก็เลยเอาไปเสียบชาร์จคือเป็นการปิดมันแหละพอเสียบชาร์จมันจะใช้งานไม่ได้ก็เสียบชาร์จให้มันหยุดของมันไปเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นจนตอนเนี้ยมันไม่เป็นแล้วนะคือมันเป็นแค่ตอนนั้น
คือมันเปิดไม่ติดอีกเลย
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เพราะไม่ได้เอามาเปิดอีกอะ
คือพัง
แล้วก็มีอะไรอะที่โยเล่นเกมอยู่กลางคืนคนเดียวแล้วมีอะไรคอมเราติดอะเอ้ยกองโกโปรติดอะ
เออใช่พอนั่งทำงานอยู่คนเดียวหน้าคอมตึ๊ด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  กล้อง GoPro อันเล็กๆของพ่อเปิดขึ้นมาเองติดเองเฉยเลย <laughs> ติดเองได้ไงธรรมดาใช้กล้อง GoPro นะครับ จะเปิดให้มันติดเนี่ย
ยังยากเลย
กดเองยังยากเลย
<laughs>
นี่นั่งทำงานอยู่เฉยๆ
คือคุณพ่อ
เฮ้ยบ้านเรานี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ดิคุณพ่อเขาชอบเล่นเกมดึกๆเขาจะขึ้นห้องแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นเกมอยู่ข้างล่างแล้วเราก็ใส่หูฟังใส่อะไรปิดไฟมืดด้วยนะพ่อเล่นเกมอ่ะมืดทั้งบ้านแล้วนางก็เล่นเกม
เออ ต้องได้บรรยากาศแบบมันๆ
แล้วโยก็บอกว่าที่โต๊ะทำงานเราซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโต๊ะทำงานของพ่อมันกึกกะ
อ๋อนึกออกแล้วมันดังกึกกักกึกกักกึกกักพ่อก็ไข่วะกวนใจเวลาเล่นเกมเหลือเกินี
ม เชื่อเรา
แต่พ่อไม่กลัวนะพ่อก็นั่งเล่นเกมต่อ
เราก็มีอีกคือตอนเช้าๆนะคะแม่กับเฌอแตมลงมาก่อนแตมเรียนออนไลน์แม่ก็จะวุ่นวายในครัวและถ้าเกิดคุณพ่อลงมาแม่ก็จะอุ่นโจ๊กก็คือโจ๊กก็จะอยู่ในไมโครเวฟแต่ถ้าได้ยินเสียงคุณพ่อลงมาแม่กดอุ่นตึ๊กแล้วพอเขามานั่งก็เอามาให้กินใช่ไหม
อืม
แม่เห็นคุณพ่อลงมา ตึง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 เห็นลงมาแล้วเลี้ยวไปทางห้องรับแขกอะค่ะตึ้งแม่ก็กดอุ่นโจ๊กจนโจ๊กเสร็จมาวางก็ยังไม่มานั่งแม่ก็งงว่ายังไม่มานั่งเดินไปห้องรับแขกไม่มีห้องทำงานไม่มีสักพักเดินลงมาจากข้างบนแม่ก็ถามว่าเมื่อกี้ลงมารอบนึงหรือเปล่าพ่อบอกว่ายังเพิ่งลงคือเพิ่งลงอ่ะ
แล้วรีบลงด้วยนะ เพราะกลัวคนนั้นจะแอบกินโจ๊ก
บ้าไม่ใช่ คือจะบอกว่าแม่ตาฝาดได้ยังไงเนี่ยเมื่อแม่มั่นใจขนาดอุ่นโจ๊กอ่ะถ้าเห็นหางตาคือเราก็เคยนะเห็นเป็นหางตาแล้วไม่รู้ว่าเป็นหางตาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเห็นหางตาเราจะไม่มีความมั่นใจไงแต่อันเนี้ยมั่นใจขนาดเห็นว่าใส่เสื้อลายอะไรอ่ะแบบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกแต่คุณพ่อลงมาไม่ได้เสื้อตัวนั้นนะแต่ตอนที่เห็นอ่ะเสื้ออีกตัวนึง
แม่ปูเป้นี่ก็เจอบ่อย
นั่นน่ะ
แล้ว
ก็เจอในบ้านน่ะ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนพอเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เห็นแบบตรงๆจะๆอย่างเงี้ย ทักไหมหรือถามไหม
ไม่ทำไม
แล้วแต่เก็บไว้ในใจคนเดียว
ใช่เดี๋ยวใช้บอกใครอ่ะกลัวบอกลูกลูกกลัว เอาจริงๆนะแม่ไปเที่ยวมา <laughs> แม่ไปเที่ยวมาหลายโรงแรมมากนะคะเราไม่เคยเจอใช่ไหมเคยเจอที่เดียว
ที่ว่าที่เล่าไปตั้งแต่ต้นเนี่ย
ใช่ และที่เคยเจอที่แม่เจอเองอ่ะคือเจอก่อนแต่งงานอีกตั้งแต่แต่งงานมีลูกแล้วแล้วไปเที่ยวมาหลายสิบโรงแรมอ่ะแม่ไม่เคยเจอเลยนะ
เอาถามจริงๆถามจะๆเลย
ที่โรงแรมอ่ะ
แม่ปูเป้ว่าผีมีจริงไหม
100% มี ทำไม
บอกให้เด็กๆที่กำลังดูอยู่ตรงนี้อุ่นใจสิว่าแบบโอ้ยเป็นเรื่องล้อเล่นเป็นเรื่องแบบว่าเล่ากันขำๆสนุกๆไม่มีจริงหรอกไม่ต้องกลัวกลางคืนไม่ต้องมาแบบว่านอนหลับไปเถอะไม่ต้องกลัวใครมาบีบคอไม่ต้องกลัวใครมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย เอาจริงๆ
บอกให้เด็กๆสบายใจว่าไม่มี
ไม่มีแต่ถ้ามีนะ <laughs> แม่จะบอกให้ว่าผีไม่มาบีบคอเราเอาที่แม่เคยสัมผัสนะคือเห็นแบบวูบวาบอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยมาทำอะไรเราเลยไม่เคยมาแบบแหวะตาหลุดหน้าเละใส่ด้วยอ่ะคือที่แม่สัมผัสได้นะอย่างมากก็มาเหมือนมาแหย่มาแพรมๆ
มาเล่นด้วย
มาแพรมๆให้รู้ว่าอยู่นะอ๋อและอีกอย่างนึงที่หลังๆอ่ะไปโรงแรมไหนแม่ก็จะไม่เจอ
อืม
เพราะว่าแม่ตาเสียมาก <laughs> กลางคืนแม่ถอดแว่นแม่ไม่เห็นอะไรเลยต่อให้ผีมายืนข้างเตียงแม่ก็ไม่เห็น
<laughs>
มันเคยมีวิดีโอนึงอ่ะที่เราตัดวิดีโออ่ะแล้วเราได้ยินเสียงเด็กจำได้ไหม
อ๋อใช่
ขนลุกเลยอ่ะมันเป็นวิดีโอเปิดเอลซ่าอันนา
ใช่อัน ถ้าอยากรู้ก็ลองกลับไปค้นหาวิดีโอเก่าๆของแม่ปูเป้ดู
<laughs> มันจะมีประโยคนึงอ่ะตอนที่แม่เหมือนแม่พูดว่าเปิดเอลซ่าหรือเปิดอันนาก่อนดีกว่าหรืออะไรอย่างงี้นะสักตัวนึงอ่ะเปิดนี้ก่อนดีกว่าแล้วช่วงที่พูดอ่ะมันมีเสียงเด็กขึ้นมาที่ไม่เหมือนเฌอแตมพูดว่าเปิดอันนาก่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูเพราะว่านั้นน่ะตอนแม่ตัดคือแม่จะตัดไปให้คุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อไปใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ แม่ก็ได้ยินแล้วแม่ก็ให้ดูว่ามันไม่ใช่เสียงเฌอแตมเพราะว่าพอพูดประโยคนั้นปุ๊บอะเหมือนมันจะมีเสียงเฌอแตมขึ้นมาเลยแล้วมันก็คนละเสียงอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าเสียงเฌอแตมเสียงเฌอแตมอะไรมันไม่ใช่โยรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่
จำได้ว่ามีวิดีโอนี้แต่จำไม่ได้ว่าในวิดีโอเป็นยังไง
แล้วแม่ก็ตัดไปแหละแล้วโยไม่ได้ตัดออกใช่ไหม
ไม่ได้ตัดออก
แต่ออกแม่นึกออกแล้วเรื่องคอมพิวเตอร์เฌอแตมปิดปิดดับดับอะไรเงี้ย ไมค์เฌอแตมมันเปิดเองคุณครูอ่ะเขาจะให้ทุกคนปิดไมค์แล้วใครจะตอบอ่ะค่อยกดยกมือแล้วกดเปิดไมค์แต่อยู่ดีๆไมค์เฌอแตม มันติดเองเหมือนมีคนกดเปิดไมค์อ่ะ
จะแกล้งเฌอแตม
แล้วครูเขาดุว่าแบบเขาจะไม่ให้ใครเปิดไมค์เลยเปิดแล้วโดนดุอะไรเงี้ย
อ้าวเฌอแตม
แล้วแม่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
งงเลย
แต่แม่ไมค์มันเปิดไมค์มันเปิดพี่ป้าแม่ป้าพี่โอ๊ยเรียกแต่ไม่ถูกแม่ก็รีบไปดูมันติดเองจริงๆแม่ก็ไปกดปิดมันก็เปิดมันก็ปิดอยู่อย่างเงี้ยแต่มัน
ก็มันจะพังไง
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ตอนนี้มันไม่เป็นแล้วแล้วมันหายเองนะจะบอกว่าที่ผ่านมานะเจอนิดเจอนู่นนี่หน่อยเรามาจดหมดเลยนะจะเอาไว้เล่าให้เด็กๆฟัง
ที่จดมานี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วคือไม่หลังๆ
โอเค พร้อมที่จะเจอผีเรื่องใหม่ๆได้แล้วตอนนี้เล่าหมดแล้วนะครับเดี๋ยว
<laughs> บ้า
พร้อมเมื่อไหร่ก็มาหลอกมาหลอนกันได้เลยนะครับ
โย มาเลยมาแน่ขอบอกคือจะบอกว่าที่ไม่ได้จดหรือไม่ได้เอามาเล่าอ่ะมันเป็นพวกเล็กๆน้อยๆก็แก๊กกุ๊กกิ๊กวูบไปวูบมาอะไรเงี้ยที่มันแบบไม่ได้จัดจ่าจังๆอะไรเงี้ยแม่ก็จะไม่ได้จดไงเหมือนมันเจอบ่อยอ่ะ
ก็เนี่ยวันปล่อยผีวัน Halloween เนี่ยเราก็ขออวยพรให้ทุกคนได้เจอกันทั่วหน้ามีเรื่องกลับมาเล่าให้พ่อให้แม่ฟังบ้างแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวกับวันปล่อยผีมันไม่ปล่อยผีหรอกเจอผีมันเจอได้ทุกวัน
พ่อ ใคร นิสัยไม่ดีนี่เราพูดไปเรายังกลัวเลยอ่ะเดี๋ยวผีจะบอกว่าอ๋อมาแค่แวบๆอ่ะเอามาเล่าไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจัดให้
<laughs> โผล่มาตรงนี้เลยจ้า
เจอแล้วค่ะ
เจอจะ
เมื่อคืน
ของจริง
ขนลุกเลย
หลังจากที่เราอัดวิดีโอไปเมื่อวานเราไม่รู้เราไปพูดลบหลู่หรือไปพูดหยอกล้อล้อเล่นอะไรกันเมื่อคืนครับเจอจะที่ห้องนี้เลย
แม่กับพ่ อเจอพร้อมกันเลยเราก็นี่แม่งอยู่ชุดนอนอยู่เลยนะ
ต้องตื่นขึ้นมาเล่าให้ฟังเลยอ่ะ
คือ เมื่อวานตอนที่เล่าเราบอกไปด้วยว่าเราไม่กลัวเป็นไงล่ะ คือว่าเมื่อคืนนี้
ตอนเที่ยงคืนกำลังจะนอนแล้วพ่อก็นอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่เดิมของพ่อเฌอแตมหลับไปแล้วแม่นอนอยู่ตรงนี้ กำลังดูโทรศัพท์พ่อก็ลุกขึ้นมาพ่อใส่หูฟังอยู่ลุกขึ้นมาถอดหูฟังปุ๊บกำลังจะไปเข้าห้องน้ำได้ยินเสียง
คือ แม่ก็ได้ยินเสียงพร้อมกันเลยค่ะมันคือเสียงนาฬิกาปลุก
เออ
ซึ่ง ตั้งอยู่ที่
นาฬิกาปลุก
ตรงนี้ ตั้งอยู่ตรงนี้
ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนี่เสียงสะท้อนออกไปข้างนอกประตูนี้ปิด
ตั้ง ปิดประตูนี้ด้วยนะ
ประตูนี้ปิด อย่างนี้แล้วพ่อกับแม่อยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงตอนแรกไม่รู้ว่าเสียงอะไรใช่ไหมก็เดาว่าเสียงอะไรก็ไม่รู้แต่ได้ยินเสียง
ตอนแรก ใช่
เปิดเสียงนาฬิกาปลุกให้ฟังมันเสียงยังไง
เราถอดถ่านไปแล้วอะ <laughs> กลัวเดี๋ยวใส่ถ่านแป๊บ
เอาถ่านมาทิ้งเลยเหรอ
ก็เมื่อคืนทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นจริงๆ
คือเสียงแบบว่า เอาฟังเองแล้วกัน
เอาจริงๆเสียงอะแม่จำได้ว่าคือเสียงนาฬิกาปลุกแต่ที่ตกใจคือ มันไม่ได้เปิดไว้ แล้วมันตั้งอยู่ตรงนี้มาตั้งเป็นเดือนๆแล้วอะที่เรา
นาฬิกาปลุกอยู่ตรงนี้ ไม่เคยดัง
ไม่เคยดังเราไม่เคยเปิดมันเปิดยากเห็นไหม มันแบบมันต้องเปิดหลังเดี๋ยวนะ
คือเนี่ยนาฬิกาปลุกเนี่ย
อันนี้ของแม่แต่เด็กคุณทวดซื้อให้อ่ะ
กว่าจะเปิด
มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่หยุดเห็นไหม
ใช่เสียงนาฬิกาปลุกอะถ้ามันดังแล้วมันก็ควรจะไม่หยุดใช่ไหม
จนกว่าเราจะกดปิด
แต่เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนมันดังแบบนี้ค่ะ แล้วมันดับไปเลย
เมื่อคืนมันดังแล้วก็ดับไปเลยซึ่งพ่อ <laughs> ก็สงสัยกับแม่ว่าเสียงอะไรแม่ก็เดินมาดูนาฬิกาปลุกและสิ่งที่แม่พบที่นาฬิกาปลุกคือ
มันปิดอยู่
นาฬิกาปลุกไม่ได้เปิด
ปุ่มตัวนี้มันนี่คุณลุงมันปิดอยู่ มันปิดอยู่ แล้วแม่ก็เลย กดเปิด แล้วมันก็ร้องแล้วเนี่ย แต่มันปิดอยู่
เออ
และตอนที่มันร้องดังอะค่ะมันร้องอยู่แล้วมันเงียบไปเอง
มันเงียบไปเองด้วย
ซึ่งมันต้องมี
ซึ่งถ้ามันดังปกติมันต้องดังจนกว่าเราจะมาปิด
คนจะมากด
เจอเข้าแล้ว
คือแม่นะถอดถ่านทิ้งเลยคือว่าแล้วแม่ก็บอกว่าคืออันนี้จะต้องมาบอกคุณพ่อแน่ๆเพราะว่า
เออ เมื่อวานพ่อพูดอะไรบ้างอ่ะ
พ่ อพูดเป็นปกติทุกวิดีโออยู่แล้วว่าพ่อไม่เชื่อมันไม่มีไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติคุณพ่อจะเป็นคนใส่หูฟังสองข้างตลอดเวลาแล้วเปิดเสียงดัง
เออ เออ เออ
คือจะไม่ได้ยินข้างนอกใช่ไหมแม่จะเรียกก็ไม่ได้ยินนะ ใส่สองข้างแต่เมื่อวานตอนที่ดังอ่ะมันเป็นจังหวะที่คุณพ่อจะเข้าห้องน้ำคือลุกขึ้นมา
ถอดปุ๊บ
ถอดปุ๊บดัง
ดังเลย
ส่วนแม่นอนดูโทรศัพท์แม่ใส่หูฟังข้างเดียวแม่ได้ยินอยู่แล้ว
เออ
แม่พอดังปุ๊บแม่ก็ลุกขึ้นมามองหน้าคุณพ่อพ่อก็มองหน้ากันนะ
เออ
เฮ้ย
เอาเป็นว่า เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แต่พ่อก็ยังรู้สึกว่าที่มีอยู่ที่บ้านเราอ่ะเป็นมิตร
ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีคืออาจจะมาเล่นมาแหย่มาแสดงให้ดู
เออ ไม่แย่เออแต่ถามใจจริงพ่อนะพ่อก็ยังอยากเจออยู่นะเอามาให้เห็นจะจะ
เอ้ย เจอคนเดียวนะอย่ามาเจอพร้อมเรา
<laughs> เจอตรงเนี้ยเจอแบบในห้องเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาคือจริงๆแม่ปกตินอนบ้านแม่ไม่ได้สวดมนต์เมื่อคืนลุกขึ้นมาสวดมนต์เลยแล้วก็นอนไม่หลับจริงๆตื่นตี 5ไม่หลับเลย
เออ <laughs> เอาเป็นว่าสุขสันต์วันปล่อยผีกันทุกคนนะครับจนกว่าเราจะเจอเรื่องผีมาเล่ากันใหม่ <laughs> เจอกันครั้งหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ